กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาอีกครั้งกับวิดีโอจัด tier list CS2 นะ วันนี้เราจะมาจัดมีดกัน tier list มีด วันนี้เราจะแบ่ง tier ออกเป็นสวยสัตว์นั่นต่อมาคือสวยนั่นต่อมาคือดี ก็โอเคนั่นสุดท้ายคือขยะ
ขยะ
อันนี้เราจะวัดจากมีดวานิลาเป็นหลักแล้วกันนะ ถือว่าแฟร์ๆเพราะว่าถ้าเราเลือกลายมาแต่ละลายมันก็สวยไม่เท่ากันอยู่แล้ว อันแรกครับมีดครุคริยังไงครับ
คุกริไหน
ท่านสมาชิก
คุกริพี่ว่าสวยนะ
มีดแม่งเล่มใหญ่ยังวะ มันเป็นมีดใหม่อะสำหรับผมมันเลยเป็นมีดที่แบบไม่ได้มีเสน่ห์อะนึกออกปะมันไม่ใช่มีด gen ที่เราเล่นมา
แต่ว่ามันจะไม่ไม่ได้มีความขลังขนาดนั้นแต่ว่าสวย
อ่า
พี่ให้ B บวกเอ้ยพี่ให้พี่ให้ดีอ่ะอยู่ตรงดีอ่ะ
ก็คือดีนะ เออไว้ดีแล้วกัน ไว้ดีแล้วกัน เล่มต่อมาครับ Bayonet ครับ Bayonet ที่ไม่ใช่ เอ็ม ไนน์ Bayonet เฉยๆ มีความเรียบแล้วก็คลาสสิกเนี่ยเป็นคิดว่าไง
จริงๆผมชอบ Bayonet มากกว่า เอ็ม ไนน์ อะแต่ว่าแค่แอนิเมชันมันเกยเฮ้ยผมชอบทรงมันมากกว่าไง
จริงเหรอ เออแต่เข้าใจได้นะ ผมคิดว่ามันก็คงมีไม่น้อยนะ คนที่ชอบ Bayonet เฉยๆมากกว่า เอ็ม ไนน์ อะเอาเอาไว้ดีแล้วกัน แต่ว่าเป็นดีที่สวยกว่า kukri
เออไว้ดีอ่ะ
ได้ไหมได้ไหมได้นะ
ได้ได้
ได้เลย
ได้นะ เล่มต่อไปครับ Butterfly ครับ ผมคิดว่าอดีน่าจะไม่มีดีเบตนะ ผมคิดว่านี่คือหนึ่งในมีดหนึ่งในมีดที่คนทั่วไปทุกคนน่าจะมองว่าสวยที่สุดในเกมเล่มหนึ่ง
ไม่มีดีเบต
ก็มีในฝันเลยครับยังไงก็สวยสัตว์
ยังไงก็ต้องสวยสัตว์ครับ Butterfly ครับ แค่ควงแม่งก็แบบฟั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 บแล้วอะใช่ไหมเออ
ลายไม่สำคัญลายไหนก็ได้
เออ
ขอให้ได้ควงพอ
จริง
คนเป็น เอ ดี เอช ดี ทุกคน อ่ามาเล่มต่อไปครับ นี่เลย Survival Knife ครับ นี่เลยเพิ่งเปิดได้สดๆร้อนๆเมื่อวานเป็น Marble Fade แต่อันนี้เป็นวานิลานะ
เออ
เออส่วนตัวผมก็โอเคกับ Survival นะ คือทรงมันก็โอเค แต่ว่าพื้นที่ในลายมันก็น้อย
ไม่ชอบตรงมีร่องไว้ใส่ตรงกลางอะ
อ่ะพี่อะชอบ
พอมันมีร่องแล้วมันแบบมันยิ่งแบบดูไม่เต็มปะ
ใช่ใช่
ผมคิดว่ามันเป็นมีดแบบมีด tier แบบทั่วไปมากอะ
ผมว่าน้อยกว่าดีด้วยซ้ำ
เออ ผมคิดว่าควรอยู่ในก็โอเค คือก็ไม่ขยะ แต่ว่าก็ก็โอเค
เงาคนมีงบน้อยหาไม่เล่นอ่ะได้
มากันต่อเลยครับ ตัวต่อมา Paracord Knife ครับ เป็นเชือกนะ แล้วก็คล้ายๆ Survival เหมือนกัน แต่ว่าถ้าถ้าเอาแค่ทรงนะสำหรับผมนะ ผมชอบ Paracord มากกว่า Survival
<laughs> ว่ามันเห็นใบมีดเยอะ
ใบใบมีดมันเยอะกว่ามันเต็มกว่าพี่ว่าดีมากกว่ามากกว่าคุคิ
ผมว่าผม
ผมก็ว่ามากกว่า kukri ว่ะ
เอ้ยมีผู้เชี่ยวชาญในคน
เอ้ยมาเลยคนนี้
อืมบริษัทมีด
โห แฟนคลับสติโต้ครับ มาทันพอดี
<laughs>
<laughs> อันต่อมา Classic Knife ครับ อันนี้คือคือมันคือมีดที่อยู่ตอนไอ้นี่ใช่ไหม สมัย หนึ่งจุดหก ใช่ไหมเออ คือผมไม่ไม่ทันอ่ะ ผมไม่ทันเล่น หนึ่งจุดหก ถ้าคนเล่น หนึ่งจุดหก น่าจะชอบเป็นพิเศษแบบมันน่าจะขลังอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าเป็นเด็กเคาน์เตอร์โกแบบเราก็เฉย
ไม่ผมให้ดี
ๆ ผมให้ก็โอเค
เออผมว่าก็โอเคว่ะ
<laughs> ขอดีท้ายห้องได้ไหม
พี่ให้ดีพี่ดีไทยห้องอ่ะก็โอเคสองคนดีไทยห้องสองคนก็ปัดลง
ปัดลงไหม นี่ปัดลงหรือปัดไหนเนี่ย
ลงแล้วกัน
อยู่หน้าอยู่หน้าสุดโอเค
อยู่หน้านี่เออ ขออนุญาต
<laughs> เห็นรูปแล้วกูไอ้ไอ้นี่เลยคุณ
คุ้นคุ้น คุ้นคุ้นนะครับ เล่มนี้ Falchion Knife ครับ เล่มนี้ครับ ผมว่า Animation Falchion Knife อะมันโอเคนะเว้ย เนี่ย
เรามีท่าเท่
มันควงขึ้นมาโอเค
เออ มันเท่ตรงควง แล้วก็ถ้าเป็น Doppler หรือเป็นอะไรเงี้ย ก็ก็โอเคเลยอะ
น้อยกว่าคลาสสิกว่ะ
น้อยกว่าเหรอ
น้อยกว่า
อืม
น้อยกว่า
จริงเหรอ
น้อยกว่าเพราะชอบคลาสสิกจริง
เฮียเออแบบมันมีดมีดปอกผลไม้เกินวะเอ้ยแต่นี่มันทำงี้ได้ด้วยนะเว้ยคลาสสิกทำงี้ได้เปล่า
ชอบคลาสสิกมากกว่า นี่ปัญญาอ่อน
ๆคลาสสิกมันจับมีดนะเว้ยไม่ต้องจับ
เอ อ
inspect อะ
เออเหี้ยเอามีดมาตั้งบนมือเออ
เอาไอ้เหี้ยเท่ตาย
เออ
เออขยะ
เอา
เออ
ขยะเลยเหรอ
ไม่ก็
<laughs> ท้ายเหมือนกัน
พี่ให้โอเคแต่ว่า
นะ
ยาวมากกว่าคลาสสิกกู <chuckles>
เออท้ายเหมือนกันเพราะว่า
จริง
เฮียสมมติเราต้องมาเลือกถือไอ้เฮียนี่กับถืออันนี้กูก็คงอยากถืออันนี้มากกว่าเหมือนกันอันต่อไปครับ Flip Knife ครับคนชอบก็ชอบไปเลยคนไม่ชอบก็ไม่ชอบไปเลยนะเออคือพื้นที่ที่มีดมันเล็กไงหลายคนชอบเพราะว่าแบบอยากให้มีดมันแบบเต็มเต็มไงอันนี้มันเล็กนี่น่าจะเป็นหนึ่งในมีดที่เล็กที่สุดในเกมแล้วนะ
แต่พี่ชอบ เล็กใช่
Flip Knife เนี่ยถ้าไม่นับไอ้เฮียมีดชกทุเรศทุเรศซึ่งก็รู้อยู่แล้วว่าจะไปอยู่ tier ไหนเนี่ย้
โอ
ก็ แต่ทรงมันสวยนะเว้ย
คือทรงมันสวยเพราะว่ามันถือถือในมือมันเห็นลายเต็มเว้ย
ผิวด้วยอันเนี้ย
เออมันผิวอ่ะคือทรงมีดมันสวยอ่ะแล้วก็อาจจะเพราะว่าเด็ก Counter Go ด้วยแหละมันมีความแบบมีดคลาสสิกสำหรับเด็กเล่น CS GO อ่ะ Flip Knife อ่ะผมคิดว่าดียังไงก็น่าต้องอยู่ใน D ไหม
ดี
D
พี่ว่าดี
สวยกูให้สวยเลย
อืมดี
สวยเลยเหรอ Flip Knife
สวยเลย
ขึ้นไปสวยได้แต่ก็
มากกว่า Bayonet แน่ๆอะ
เฮ้ย
ผมให้แค่ดี แต่หลัง Bayonet ว่ะ
เออผมว่าผมผมให้หลัง
<chuckles>
Bayonet ว่ะสำหรับผมนะ
แต่พี่อ่ะมันคือมีดความทรงจำพี่อะพี่ให้สวยท้ายห้องได้
โอ้โหเก่งมากพี่
เชีย
ผมให้สวยเลย
ก็
ถ้าอย่างนั้นก็
แล้วแต่ว่าสองสอง
ก็อาจจะได้ดีหน้าห้องเปล่า
น่าต้อง ก็ดีหน้าห้องได้ไหมถ้าอย่างนั้น
เออ ดีหน้าห้อง
อ่าได้ได้ได้
อ่าโอเค
เออตีมันดีหน้าห้อง
อ่าคุยกันได้คุยกันได้ต่อมาครับ Gut Knife ครับโหบอกว่าเลยว่าถ้าเป็นวานิลานี่คือไม่สวยเลยไม่ไม่มีทางอ่ะไอ้โทนไม้สีนี้มันไม่สวยไงถ้าไม้มันสีเข้มอ่ะผมว่าได้อยู่คือผมคิดว่า Gut Knife มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นเว้ยแบบมันไม่ได้ถึงขั้นขยะสำหรับผมนะ
คนจะชอบแซวว่าไอ้เฮียมีดมีดหั่นหมูอ่ะ
เออตอนนั้นตอนนั้นคือเมื่อก่อนมันเคยเป็นมีด tier เหี้ยมากนะแต่ว่าพอเดี๋ยวนี้มันมีมีดเหี้ยกว่าออกมามันก็เลยไม่ได้เหี้ยขนาดนั้นแหละมันก็เลยก็โอเคสำหรับผมนะ
สำหรับพี่พี่ให้ดีท้ายห้องได้
ก็โอเค ท้าย
ในสีเขียวอะ
ขยะเลยอ๋อ
สีเขียวเลยนี่
จบที่ก็โอเคนั่นแหละ
ถ้าก็มีมีด default ในนี้กูให้มีด default มากกว่ามีดนี้
<laughs>
แต่ใน tier ไม่มีไง
<laughs>
ไอ้เชี่ยแรงเกิน
Default คือก็โอเคหน้าห้องเท่านั้นเว้ย
ก็ default มันก็ต้องโอเคอยู่แล้วแหละไอสัตว์มึงจะทำยังไงได้วะมี Gut Knife lover แถวนี้ไหมใครเป็น
ต่อไป
Gut Knife lover คุยในคอมเมนต์ได้นะครับเพื่อนผมจะได้ไปเม้นด่าถูก
<chuckles>
ต่อมาครับนี่เลย Navaja Knife ครับเป็นมีดใหม่ที่เข้ามาตอน CS สอง นะบอกเลยว่า
โคตรกาก
<laughs> ไม่ไหววะ
ในเนี้ยปอกผลไม้ของจริง
ไม่ไหวอ่ะมีดเล็กมากแล้วก็แอนิเมชันก็ไม่มีอะไรลายก็ไม่มีอะไรด้ามจับมึงยาวกว่าไอ้ตรงมีดอีกอะแล้วแบบมัน
ขยะ
เออ
มันไม่ได้อะ
ทุเรศสุดคือตอนตอนหยิบขึ้นมาตอนแม่งเปิดมีดอะ
อ๋อเออ
รู้กันว่าเขียว
รู้กันรู้กัน
ยังไงก็เขียว
ไม่ไหวครับมาเริ่มต่อมาครับ Karambit ครับคือ Karambit คือยังไงก็ใช้คำว่าแบบไม่ไม่ชอบไม่ได้หรอกมั้งหมายถึงว่ามึงก็คงต้องมองเป็นมีดอย่างน้อยก็ tier B บวก tier A อะ
ยังไงมันก็เป็นมีดคลาสสิกที่ทุกคนอยากได้อยู่แล้ว
เนี่ยถ้าตอนถือมันเท่แล้วก็ลักษณะด้วยแหละมันไม่มีมีดเล่มไหนเหมือน Karambit อะ
ยังไงพี่ก็ให้สวยสัตว์
เฮ้ยสวยสัตว์เลยหนึ่ง
กูให้สวยสัตว์
ผมให้ต่าง ผมให้สวย <laughs>
กูให้สวยสัตว์ หลัง Butterfly แต่สวยเออแต่สวยสัตว์
คือผมก็ชอบนะ
อย่างงี้แปลว่าอะไร?
สวยสัตว์สวยสัตว์ผมไม่สวยสัตว์คือแอนิเมชัน Karambit อะมึงมัน
คือไม่ต้องลาย top tier ก็ได้
มัน iconic แล้วอะ
ลายแบบ mid tier mid tier ก็สวยแล้ว
เอ็ม ไนน์ Bayonet ผูพอเป็นวานิลาก็เท่เหมือนกันนะมันมีความแบบความทหารนะผมให้สวยแล้วกันไม่ถึงขั้นสวยสัตว์
ผมก็ว่าสวย
กูให้สวยสัตว์แบบแซง
<chuckles>
Butterfly เลย
พี่
เฮ้ยแซงเลยเหรอคุณชอบเหรอ
อืม เดี๋ยวมัน
แซงแซงแซง
เอ็ม ไนน์ Lover
ที่หนึ่ง
เย้
ที่หนึ่ง
<chuckles>
เอ็ม ไนน์ lover ว่ะ
คนนี้เขาเอ็ม ไนน์ Lover
พี่ให้สวยสัตว์ แต่หลังคาราบิด
อ้าว
เอ้ยแต่มันให้สวยสองคนด้วยเหรอมันก็
เออวะปัดลงเนี่ยงั้นไว้
ก็ใช่
สวยนะกูว่าเออหน้าหน้าห้อง
ข้างหน้าของสวยแล้วกัน
ก็ต้องมันสวย
สวยอะถ้าเล่นแบบ
เออหน้าห้องสวยหน้า
หน้าห้องสวยอยู่
ปรับปรับหน้า
ห้องสวย
หน้าห้อง
ห้องสวย
เออไป
เออ
เน้นปัดลงครับเพื่อความ balance เล่มต่อมานี่เป็นอันนี้เป็นมีดใหม่แล้วนะแต่ว่าเป็นหนึ่งในมีดใหม่ที่ผมโอเคนะก็คือ Nomad ครับผมว่านี่เป็นหนึ่งในมีดใหม่ที่โอเคที่สุดแล้วนะเออ
ตอนแรกกูรู้สึกไม่สวยแต่พอมันดูเยอะๆกูเปิดใจให้มันแล้วรู้สึกว่าเออ
สวย
ดี
มันก็มีดพับอันหนึ่ง
เออ ผมว่ามันดูแบบผมชอบที่
เออ
texture มันดูมีความหนาบางอ่ะมันดูเป็นแบบมันมีดอ่ะเนอะวะ
อา
ถือแล้วมันมีความแบบรู้สึก
เออเออเออ
ใช่ๆ
มั่นคงอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็มีแรงแอนิเมชันที่แบบว่า
อ่าเออที่มันจับแล้วเจ็บมือใช่ไหมใช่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 ผมคิดว่าให้สวยได้นะให้สวยได้ไหม
บาดมือใช่ไหม เออ
ให้สวยได้พี่ให้ต่อหลังหลัง
อืมกู
เอ็ม ไนน์ อะ
สวยเลย
กูให้ท้ายห้องสวยจริงๆกูชอบ
เออ
Flip Knife มากกว่าแต่ว่า ตามตารางตารางในหัวกูมันคือ
<chuckles>
Flip Knife อยู่สวยไง
อ่าเข้าใจเข้าใจ
อันนี้มันตารางรวม
เออๆ ๆ
ของมึงคือ Flip Knife อยู่หน้านี้
ใช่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 
อ่าโอเคครับผมทำไงได้จริงคนคุมตารางอยู่นี่ครับนี่นะครับสำหรับใครที่สนใจครับนี่เลยครับมีดชกครับผมบัตรปัก
ทำไงได้
Shadow Dagger ครับหนึ่งในมีดที่อุบาทที่สุดในเกมตั้งแต่เกมเปิดครับยันทุกวันนี้ครับ
เฮ้ยแต่เอาจริงๆอ่ะอันนี้มันเป็น Crimson Web อ่ะแล้วใส่คู่กับถุงมือแดงอ่ะมันมันเข้ากันนะเว้ย
อ่า คือมันมี combo เยอะเลยนะถ้าแบบถ้ามึงเลือก combo ดีๆอ่ะมันก็โอเคเว้ยโอ้โหแต่มันไม่ดูไม่เป็นมีดอ่ะคือยังไงสุดท้ายมันก็
เออ
Shadow Dagger ว่ะสำหรับปั้นนะ
อืม
สำหรับกูยังไงก็อยู่ขยะอ่ะมันแค่ดีกว่านาวาฮาสำหรับกูนะดีกว่าปะวะ
ดีกว่าดีกว่า <chuckles>
พี่ให้ดีกว่า
ดีกว่าใช่ไหม
ดีกว่าดีกว่ายังไงก็ดีกว่า
อย่างน้อยมันยังมีความเท่ยัง ยังเบียวด้วย ถือมีดคู่ <chuckles>
เออก็ได้ก็ได้ก็ได้ไป Shadow Dagger ครับ Let's fucking go นี่ก็เป็นอีกหนึ่งในมีดใหม่ที่หลายๆคนชอบนะ Skeleton Knife ครับมีความเป็นคุณไนแล้วก็แอนิเมชันควงแม่งเท่คือได้เพราะ
อืม
เอานิ้วสอดเนี่ยเท่จริง
แอนิเมชันด้วย เออแล้วก็ได้ลายแบบเต็มๆด้วยส่วนใหญ่ลายแบบลายสวยแทบจะทุกลายที่เห็นมาคือไม่แย่เลย Skeleton Knife นะสำหรับผมนะ
พี่ชอบมีดอะไรให้มันหมุนได้อะ
เออผมว่าทุกคนแหละเพราะว่าเด็กทุกคนที่เล่นเคาน์เตอร์แม่งสมาธิสั้นนี่เคียมันต้องแบบ
<chuckles>
มีอะไรควงอะ fidget spinner อะไอ้เหี้ยผมให้หน้า
เอดี
Nomad เลยอะ
อืมพี่พี่ก็ให้สวยกับโนแมด
เออ
อ่ามาละ
นี่ให้หลัง Nomad อ่ะ
ผมให้หลัง Nomad เหมือนกัน
โอเค ปัดลงครับอย่างนี้ก็อยู่ใน tier สวยครับอยู่หลัง Nomad นะ Stiletto ครับมาจิ้มฟันครับคนชอบก็ชอบคนไม่ชอบก็ไม่ชอบนะผมว่าแต่ผมผมว่าผมชอบที่รูปทรงมัน unique อะคือมันไม่มีมันไม่มีเล่มอื่นที่มันเออทรงคล้ายอะไรอย่างเงี้ยพวกลายแบบ
อืม อืม
Doppler หรือพวก ruby เงี้ยก็สวยมากเหมือนกันเลย
พิวดีไอที่มันโยนโยนโยนกูก็ชอบ
เออใช่ใช่เนี่ยเนี่ย
กูให้หน้าห้องสวย
เฮ้ยหน้าห้องเลยเหรอสวยกว่า
แต่
เอ็ม ไนน์ เหรอ
หลังไม่ไม่หลังเอ็มไม่แต่ตารางตารางในหัวกู เอ็ม ไน มันไม่ได้อยู่ตรงนี้อ่ะ
อ๋ออ่าโอเคโอเค
อ่า
<chuckles>
สำหรับกูก็ให้หน้าหน้า Nomad
จริง ๆ ผมให้หลัง Nomad ว่ะ
พี่อยู่แค่ดี
ผมให้อยู่แค่ดีเหมือนกันสำหรับผมละ
เพราะว่ารู้สึกว่ารู้สึกว่าใบมีดอะมันเล็ก
มีมันเล็กเกินไป
มันก็เลยไม่เห็นแบบมือมีดมันเล็กไปแต่ถ้าแอนิเมชันมันโอเค
อืมก็จริง
สำหรับผมผมให้ผมให้ดีกว่า Paracord แต่ว่าไม่ดีไม่เท่า Bayonet หลัง Flip แล้วกันถือว่าเฉลี่ยได้ไหมครับ
อืม
ได้
<laughs> เสียงไอ้มาร์คเงียบโคตรนานไอ้มาร์คกัดฟันจริง tier นี้ไอ้มาร์คแม่งไม่เห็นด้วยสักอันละ
<chuckles> เห็นด้วยเห็นด้วย
นี่โบวี่ครับหลายคนชอบเพราะว่ามีดมันใหญ่ไงดูดิลายแม่งเต็ม
ถูก
เล่นแบบเล่น Fade อะไรเงี้ยคือสวยเลยนะแต่ว่าแม่งเกะกะอ่ะสำหรับผมนะแม่งใหญ่เกินอ่ะ
เออสำหรับสำหรับกูว่าความใหญ่คือ
มันลกจอมันลก
เออผมว่า
ข้อเสีย
จอจริง
ผมว่ามันใหญ่เกินเออ
ถ้าแอนิเมชันนี้แต่เป็นมีดอื่นอาจจะกูอาจจะชอบกว่านี้ด้วยซ้ำเออ
แอนิเมชัน
ใส่ให้
แอนิเมชัน
ถือโคตรเท่เลย
เอ็มไนน์ธรรมดา
เออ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 ถ้าใส่
<chuckles>
เอ็ม ไนน์ อาจจะสวยมากแต่ว่าพอมันอยู่กับโบวี่อ่ะ
มันเทอะทะ
อืม
แต่ถ้าเป็นสายคนชอบแบบดู skin แบบใหญ่ๆสะใจอะไรเงี้ยหลายคนก็อาจจะชอบ
อืม
แบบกูอยากเห็นลายเต็มๆอ่ะ
เออหลายคนอาจจะชอบ
ปินก็ชอบไม่ชอบใหญ่ๆอะ
เฮ้ย
มันเต็มไม้เต็มมืออะเป็น
อ่ามีดโบวี่ใช่ไหมครับ
อืม มัน
อืมมีดนี่แหละ
มันจะเป็นเรื่องของเอ็ม ซี เอ จุก
อ่ะโบวี่สำหรับผมผมให้เป็นก็โอเคแล้วกัน
ผมให้หลังคลาสสิกเพราะว่าเอา
อืมให้ให้ดีกว่าคลาสสิก
เออ
อีก
อ้าวอ้าวอ้าวมีคนให้หลังคลาสสิกเอาคนให้หลังคลาสสิกก่อนนะ
เอ้ย เอาแล้วเอา
คลาสสิกมันถ้าหยิบมันนี่ดีกว่าเวลาสับไปสับมาแล้วกูไม่ชอบเสียงด้วย
เออโอเคอ่ะพี่เตอร์นะทำไมดีกว่าคลาสสิก
พี่ให้ค่าถือตอน inspect อ่ะมันเท่กว่า
อืม
อ่าโอเคโอเคบางปินว่าไง
คลาสสิก
ผมว่าให้ดี <chuckles>
<laughs> มีคนชอบใหญ่ๆอ่ะดิ
<laughs> ชอบใหญ่ๆใหญ
มีคนชอบใหญ่ๆอ่ะดิเอองั้น่ถ้าถั่วเฉลี่ยกันผมว่าก็ต้องอยู่หน้าคลาสสิกแหละเพราะว่าผมก็คงให้หน้าคลาสสิกว่ะ Huntsman Knife ครับยังไง
กัดไนท์บัต
Better <chuckles>
มีความคล้ายคล้าย Survival Knife แต่ผมว่าดีกว่า Survival Knife
ผมว่าสวยกว่า Survival อีก
เออผมว่าสวยกว่า
อ่า
Survival อาจจะสวยกว่า Paracord ด้วยนะ
แล้วมันไม่เทอะทะไม่เทอะทะเท่าโบวี่เว้ย
เออผมว่ามีดคลาสสิกมันสวยอะมีด CS2 อะเป็น bias เราด้วยแหละเพราะว่าเราเล่นมาตั้งแต่ตอนนู้น
เออมีเป็นหนึ่ง
ก็จริง
เออผมให้หลัง Bayonet แต่ว่าหน้า Paracord
พี่ให้ดีท้ายห้อง
นี่ให้หลังคลาสสิกอยู่ดีอะ
อ่ามาแค่หลังคลาสสิกครับ
คลาสสิกเป็นกำแพงที่กำแพงที่แซงยากอะ
เออ <laughs> ไอ้เหี้ย
แต่ว่ากูคลาสสิกมันแบบว่า
โอเค
อยู่ก็โอเคไปเลยอะ
ดีอะ
สิก ผมให้ดีด้วยซ้ำอะ
เออแบบ
แต่ว่านั่นแหละ <chuckles>
ต่อให้กูให้กูให้หลังติดกันแบบติดกันแต่ว่าสำหรับกูคลาสสิกแม่งดีกว่าเยอะ
เออ
คลาสสิกแม่งสวยกว่าใช่
กูให้กูให้ติดกันเออแต่กูสำหรับกูคลาสสิกแม่งดีกว่าเยอะเลยอะ
ก็จริง
หน้า หน้า Paracord แต่หลังคลาสสิก
คลาสสิกเออ
ถ้างี้ก็ต้องโดนปัดลงครับเออแถวนี้ได้ไหม
เออแถวเนี้ยแถวเนี้ย
เออถือว่าเฉลี่ยแล้วกัน
เออถึงจริงๆอ่ะสามเล่มเนี้ยพอๆกันอ่ะ
สามอันที่อันใหญ่อะสามใหญ่อะ
เออ สามใหญ่แม่งใหญ่ทั้งสามอันเลย
คุกคีก็ใหญ่นะคุกคีก็ใหญ่นะ
เหี้ยแก๊งคือ
เนี่ยกูคีมันอยู่ตรงนั้นเลยเหรอทีม
คุกคิก็ใหญ่อยู่ มันมาอันแรกอะสิเพื่อน <chuckles>
มันอ่านมาอันแรกเลย <laughs> ไม่รู้มีตัว
มันมาอันแรกอะสิ
เดี๋ยวค่อยมาปรับ
เที่ยง
<chuckles>
เดี๋ยวค่อยมาปรับเดี๋ยวค่อยมาปรับ
แอนิเมชันมันดีแต่แบบ
<chuckles>
เออ
รูปร่างแม่งกล้วยอะ
<laughs> Ursus ครับอันต่อมาครับ Ursus Knife ครับอันนี้อืมทรงมันไม่สุดว่ะทรงมันไม่แบบจะคมจะเท่ก็ไม่ขนาดนั้นอะไรเงี้ยมันดูแบบสำหรับผมนะมันดูทู่ๆอ่ะเออเฮ้ยไอ้เหี้ยแอนิเมชันเท่ว่ะเพิ่งเคยเห็น
ใช่ๆรู้สึก
คือแต่พี่อ่ะพี่รู้สึก
เอ้าตอนหยิบออกมาก็เท่อยู่พิ้วอยู่
เอาแล้ว
พี่รู้สึกมีดเนี้ยมัน clean เว้ย
แต่ผมเข้าใจมันมีมันมีความแบบมันมีความ Nomad อ่ะ
โนแมดมันจะมีความเล่นเล่นลายบนลายมีดอ่ะมันมี layer เยอะ
เออโอซุโอซุคือเรียบๆก็ได้แบบ blue steel อะไรอย่างงี้
เออแต่พี่ว่าพี่ว่าก็ก็ให้หน้า Bayonet นะรู้สึกชอบกับ Bayonet
เออเนี่ยมัน overrate เว้ย
ผมให้หลัง Bayonet ว่ะ
ไม่
เฮ้ย
พี่พี่ให้หน้ามาเยี่ยมฟันได้วยซ้ำอะ
ผมคิดว่าเออซุสำหรับผมไม่ อู้แต่ Bayonet ก็ไม่ขนาดนั้นเหมือนกัน
<chuckles> ก็ไม่ควรจะอยู่ดีหรอก Bayonet อะ <laughs>
หลัง Bayonet แล้วกันผมให้หลัง Bayonet มานี่คือหนึ่งในมีดวานิลาที่ที่แพงที่สุดใน list ในฐานะมีดใหม่ Talon ครับ
สวยสวยจริง
สวยมาก
เป็นแบบน้อง
นี่สวย
<chuckles>
ของ Karambit เลยนะ ถ้าจะว่ากันตรงๆเนี่ย โอ้โหแอนิเมชันเดียวกัน
แต่ inspect คนละแบบเลย
เออแต่ inspect คนละแบบ แต่ผมคิดว่า อู้ผมคิดว่าคนที่คนที่ชอบ Talon คือยังไงก็น่าจะชอบ Karambit ด้วยเออ
ก็คือต้องชอบมีดทรงที่ถืออย่างเงี้ย
เออเออเออแต่แอนิเมชันมันเท่จริงๆนะแอนิเมชันแม่งเท่จริงๆ
เอ
สวยสวย
๊
เออ
ติดอย่างเดียวแม่งมีวงกลม <chuckles>
เออ ใช่ใช่มันติดอย่างเดียวตรงมันเป็นรูเนี่ยแหละ
วงกลมเหรอกูก็ไม่ได้
ไม่ขนาดนั้น ผมว่ายังไง Karambit ก็ยังไง Karambit ก็ยังเท่กว่าอยู่ ผมคิดว่าน่าจะเป็นหนึ่งในมีดใหม่ที่หลายๆคนให้ไว้ใน tier สวยสัตว์ได้เลยนะ แต่ว่าสำหรับผมผมให้ไว้สวยหน้า เอ็ม ไนน์ แล้วกัน
เรากูสวยสัตว์แบบข้างคารัมบิด
ให้สวยหลัง เอ็มไนน์
หลัง เอ็ม ไนน์
หลัง เอ็ม ไนน์ เหมือนกัน
ผมให้ก่อน เอ็ม ไนน์ เพราะงั้นก็น่าจะสัก
งั้นก็จบนะ
ก็จะไปอยู่สวยหน้าห้อง
ก่อนเอ็ม ไนน์ วะ
เออ ไปสวย มา นี่คือ tier list final ของเราครับ แต่ว่ายังไม่ final <laughs> ก็ได้อยู่นะ ก็ได้อยู่ คือคุกคีจริงๆก็คือแบบถ้าได้ลายโดนๆผมว่ามันก็อาจจะ work เหมือนกัน แต่ผมก็ไม่เคยมีนะ แต่ถ้าให้เทียบผมว่าก็ควรลงมา <laughs> มานี่เลย
แต่เห็นคนหาลายเฟดเยอะเหมือนกัน
เออ ถ้าเป็น fade อ่ะ มันเต็มไง มีดใหญ่ๆอ่ะ ก็ feel เดียวกับโบวีผมรู้สึกว่ามีดใหญ่เล่นลาย fade อ่ะสวย แต่ว่าลายอื่นอาจจะไม่ขนาดนั้น
แต่มีดมีดใหญ่แม่งอยู่ด้วยกันหมดเลยเนี่ย
สำหรับกูกูโอเคนะ tier list นี้ยกเว้นฟิปไนท์อะ
สี่อัน
ผมคิดว่า
ผมอยาก
Flip Knife ก็เลื่อนขึ้นมาได้ ทุกคนโอเคปะล่ะ
ผมเรียน
อะไรคนอื่นอะ
พี่ชอบฝีไม้
ได้
เฉยๆ
อยู่แล้ว
อ่า
เออสำหรับกูฟิปไนท์มันอยู่สวย
โอเคโอเค อ่าผมให้นี่เลย ผมให้ตรงนี้เลย
เฮ้ย
ก็เยอะไป นี่เลย
เออเออได้ได้
อ่า tier list มีดครับ คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์คุยกันได้นะ เออ ขอบคุณเพื่อนๆที่มานั่งจัด tier list ด้วยกันครับ ฝากช่องอีกครั้งครับ ฝากกดไลค์กด sub หน่อย NXZ ครับ ช่องนี้ทำเคาน์เตอร์ครับ กด sub แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเวลามีคลิปใหม่ลงนะ จะได้ไม่พลาดนะครับ คลิปใหม่ลงทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์เลย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
เอ
อยากให้คลาสสิกสวยสัตว์ว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
จริงเหรอ ครับได้
<laughs>
แล้วก็ปรับปรับ
เลยครับ
texture ปรับ texture เป็นเหลี่ยมๆ
ครับลุง เฮียโอเคครับอัง
ปรับ texture แบบภาพภาพเกมกากๆโอ้
<chuckles>
เออ ถ้าเป็นหนึ่ง
โห
เออเอาเอาหนึ่งจุดหกมาเลยอ่ะ
จุดหกอะคลาสสิกแม่งก็แม่งก็สวยอยู่อะแต่ก็นั่นแหละเราแบบเกิดไม่ทันว่ะ
เฮีย
มันไม่ใช่วัยเด็กเราอะ